ครับผมมาต่อที่ part ของบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยก็เป็นตัวของ CKP นะครับ CKP เนี่ยเราคาดกำไรไตรมาส 3 ที่ 1,169 ล้านบาทนะครับโต 230% Q on Q แล้วก็ 100% Year on Year นะครับที่โตได้เด่นๆเลยในไตรมาสนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่า 1 เลยมันเป็นปัจจัยฤดูกาลของโครงการน้ำในลาวด้วยเพราะว่าไตรมาส 3 เนี่ยก็ถือว่าเป็น High Season ของธุรกิจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือในตัวของโรงไฟฟ้าไซยบุรีเนี่ยปีที่แล้วน้ำปริมาณน้ำมันเนี่ยมันเยอะเกินไปก็เลยทำให้เขาต้องมีการหยุดดำเนินงานไปประมาณสัก17 วันนะครับแต่ว่าปีนี้มันไม่มีแล้วก็เลยทำให้เขาสามารถดำเนินงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพในช่วงตลอดช่วงไตรมาส 3 เลยก็เลยทำให้ส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าตัวนี้มันดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้ง Q on Q Year on Year เลยนะครับส่วนกำไรเนี่ยในช่วงของ 9 เดือนที่ผ่านมาถ้าออกมาใกล้เคียงคาดนะครับมันก็จะคิดเป็น 100% ของประมาณการที่เราทำไว้เดิมแล้วแหละก็เราก็เลยมีการปรับประมาณการปี 2526 ขึ้นมานะครับโดยกำไรปี 25 เนี่ยเราปรับขึ้นมาเป็น 1,861 ล้านบาทส่วนปี 26 เนี่ยปรับขึ้นมาเป็น 1,886 ล้านบาทตามลำดับนะครับตรงนี้เนี่ยก็ปรับขึ้นมาจากการปรับสมมติฐานเรื่องของปริมาณน้ำในลาวแล้วก็ตัวของต้นทุนทางการเงินของโครงการไซยบุรีที่ลดลงด้วยนะครับส่วนแนวโน้มกำไรไตรมาส 4 เองเนี่ยอาจจะยังดูไม่เด่นเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 200-400 ล้านลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เลยอันนี้เป็นการลดลงจากฐานที่สูงแต่ว่าจริงๆแล้วระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่ยังโอเคอยู่สำหรับตัวของ CKP นะครับในแง่ของ valuation เองเนี่ยเรามีการปรับไปใช้ราคาเหมาะสมณสิ้นปีหน้านะครับที่ 3.70 บาทก็มี upside ประมาณสัก 40% ราคาปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่บน P book เนี่ยประมาณสัก 0.7 เท่าเท่านั้นเองนะครับก็ยังมองว่าตรงเนี้ย downside มีอีกไม่มากแล้วแล้วก็คิดว่าผลประกอบการที่ยังอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นปรับตัวขึ้นไปได้นะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับการลงทุนระยะยาวครับสำหรับผมมีเท่านี้ครับ
ครับผมต่อด้วย preview งบ AAV นะครับเราคาดขาดทุนปกติไตรมาส 3 1.1 พันล้านบาทนะครับก็เป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่อ่อนแอต่อเนื่องจากไตรมาส 2 นะครับ ไตรมาส 3 เนี่ยปกติเขาเป็น low season ของ AAV นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยเจอการท่องเที่ยวที่ชะลอตัวลงรวมถึงการแข่งขันที่เริ่มกลับมานะครับทำให้ทั้งรายได้เนี่ยถูกกดดันจากทั้งตัวของจำนวนผู้โดยสารที่ลดลงนะครับแล้วก็ราคาค่าตั๋วด้วยนะครับลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year เลยนะครับส่วนในด้านต้นทุนเนี่ย Q on Q เจอราคา Jet Fuel ที่ปรับตัวขึ้นประมาณ 5% Q on Q ได้นะครับส่วน Year on Year เนี่ยการขยายฝูงบินเพิ่มอีก 3 ลำในปีนี้เนี่ยทำให้ AAV แบกรับต้นทุนต่างๆที่มากขึ้นอย่างเช่นค่าซ่อมบำรุงเครื่องบินนะครับค่าเสื่อมแล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายพนักงานที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับกดดันให้ตัวของ gross margin เนี่ยไตรมาสนี้ค่อนข้างบางนะครับแย่ลงทั้ง Q on Q และ Year on Year ด้วยเช่นกัน นะครับสำหรับไตรมาส 4 เนี่ยเรามองว่ากำไรจะกลับมาฟื้นตัว Q on Q นะครับกลับมารายงานกำไรปกติได้เพราะเป็นเข้าสู่ช่วง High Season นะครับแล้วก็มีปัจจัยหนุนจากมาตรการการท่องเที่ยวด้วยนะครับแต่ว่าภาพการเติบโต Year on Year เนี่ยยังมองว่าทำได้ยากนะครับอุตสาหกรรมยังภาพอุตสาหกรรมยังท้าทายนะครับแล้วก็ต้นทุนเนี่ยยังสูงขึ้นอยู่ด้วย นะครับ ซึ่งบริษัทเนี่ยก็มีมุมมองที่ conservative มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแผนรับเครื่องบินตอนแรกที่จะรับเพิ่มอีก2ลำในไตรมาส 4 เนี่ยก็ถูกเลื่อนออกไปด้วยนะครับอาจจะพิจารณาอีกทีในปีหน้านะครับเรามีการปรับประมาณการและราคาเหมาะสมนะครับรายละเอียดอื่นๆฝากติดตามในบทวิเคราะห์นะครับของผมมีเท่านี้ครับ
ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ Preview Paper กลุ่มโรงกลั่นนะครับวันนี้ของผมมี2ฉบับนะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มด้วยสักครู่นะครับขอแชร์สไลด์ โอเคนะครับก็สำหรับตัวแรกนะครับเป็น Preview ไตรมาส 3 ตัวของโรงกลั่นไทยออยล์นะครับก็สำหรับตัวไทยออยล์เนี่ยเราคาดกำไรสุทธิไตรมาสนี้จะอยู่ที่ 2,200 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าพลิกจากขาดทุนในไตรมาส 3 ปีที่แล้วได้นะครับหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องของ ความผันผวนจากกำไรขาดทุนสต็อกน้ำมันนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมมองเป็นกลางๆสำหรับ quarter 3นะครับเพราะว่า quarter 3เนี่ยถ้าเกิดดู Q on Q เนี่ยอาจจะลดลงประมาณสัก 66% นะครับสาเหตุหลักเลยนะฮะก็มาจากเรื่องที่ว่าไตรมาส 3เนี่ยเขามีการ เข้าสู่ช่วงการปิดซ่อมใหญ่ นะของโรงกลั่นประมาณสัก30วันนะครับทำให้ตัวของ utilization rate เนี่ยลดลงนะครับแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของค่าการขนส่งนะครับพวก freight cost เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะมีการหยุดใช้งานท่อรับน้ำมัน SBM ที่มีการรั่วไหลเนี่ยเต็มไตรมาสนะครับประกอบกับฝั่งของ aromatic ก็ไม่เด่นนะครับตามทิศทาง spread ตัวของเบนซีนนะครับส่วน Outlook Quarter 4เนี่ยผมมองว่ากำไรปกติน่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ Q on Q นะครับหลังผ่านช่วงปิดซ่อมใหญ่มาแล้วนะครับแล้วก็ 4Q to date เนี่ย Crack Spread ตัวของน้ำมันสำเร็จรูปก็เร่งตัวขึ้นนะครับเรามีการปรับตัวของ Fair Value ขึ้นนะครับเป็น39บาทอันนี้ก็สะท้อนเรื่องของฐานะทางการเงินที่มั่นคงมากขึ้นครับหลังจากการที่เขาเนี่ยมีการดำเนินโครงการ Asset Monetization นะครับทางพื้นฐานเนี่ยผมยังคงคำแนะนำ Trading นะก็ อาจจะรอจังหวะเข้าลงทุนหลังการประกาศงบไตรมาส 3 ที่อาจจะเด่นน้อยกว่าคู่แข่งนะครับตัวนี้เขาจะประกาศงบวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวของ บางจากคอร์ปอเรชั่นหรือว่า BCP นะครับก็ preview งบไตรมาส 3 นะครับเราคาดตัวของกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 1,900 ล้านบาทนะครับก็พลิกจากขาดทุนทั้ง Q on Q และ Year on Year นะครับประเด็นหนุนหลักๆเนี่ยมาจากค่าการกลั่นนะครับไตรมาสนี้ผมคาดค่าการกลั่นรวมของบางจากเนี่ยอยู่ที่ 7.4 เหรียญนะครับก็ดีขึ้นจาก 2.5 ถึง 4 เหรียญในช่วงก่อนหน้านะครับ ก็สอดคล้องกับ Crack Spread ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับเพิ่มเติมก็คือว่าบางจากเนี่ยได้ประโยชน์จากต้นทุนน้ำมันหรือว่าตัว crude เนี่ยที่เขาไปอิงกับ Dated Brent นะครับซึ่งไตรมาส 3 เนี่ยพลิกเป็น Discount เทียบกับช่วงก่อนหน้าที่เป็น Premium นะครับอีกเรื่องนึงก็คือขาดทุนสต็อกเนี่ยก็คาดลดลงนะครับเหลือแค่ 1,200 ล้านบาทเทียบกับช่วงก่อนหน้าเนี่ยขาดทุนสต็อกสูงถึง 4-6,000 ล้านนะครับแล้วก็จะมีส่วนแบ่งกำไรนะครับที่เร่งตัวขึ้นอย่างมากนะครับจากโรงไฟฟ้าแก๊สในสหรัฐที่รับรู้ค่าความพร้อมจ่ายที่สูงขึ้นเต็ม quarter นะครับ ส่วน Outlook ในช่วง quarter 4เนี่ยผมมองว่ากำไรปกติยังคงแข็งแกร่งนะครับเพราะว่า 4 to date เนี่ย Crack Spread เร่งตัวขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็ ค่าขนส่งหรือว่า Freight Cost เนี่ย Q4 ก็จะลดลงด้วยนะครับเพราะเขามีการเริ่มใช้โครงการปรับปรุงการรับน้ำมันนะครับไปใช้เรือขนาดใหญ่ขึ้น VLCC ซึ่งลดค่าขนส่งได้นะครับอันนี้เริ่มใช้แล้วตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็โดยรวมเนี่ยผมยังคงเรตติ้งซื้อนะครับราคาเหมาะสม 37.50 บาทนะจากค่าการกลั่นไตรมาส 3 ที่ดูแล้วน่าจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยไม่ได้มีการปิดซ่อมใหญ่นะครับระยะยาวเนี่ยทางบริษัทตั้งเป้าเติบโตนะครับ Double EBITDA ในปี 2028 นะครับแล้วก็อยู่ระหว่างศึกษาโครงการซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับเดี๋ยวต่อด้วยทางพี่โจ้เลยครับ
ครับก็มาต่อนะครับด้วยเป็น Preview นะครับของหุ้น ONEE นะครับเป็น Preview งบไตรมาสที่3นะครับเดี๋ยวขอแชร์สไลด์สักครู่หนึ่งนะครับ ในไตรมาสที่3นะครับผลประกอบการดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว ONEE นะครับเราคาดการณ์นะครับในส่วนของกำไรนะครับอยู่ที่48ล้านบาทนะครับลดลงนะครับ 44% Q on Q นะครับแล้วก็ลดลง 71% Year on Year นะครับสำหรับสาเหตุที่กำไรลดลงนะครับสาเหตุหลักนะครับยังคงมาจากในส่วนของ การชะลอตัวลงตามอุตสาหกรรม ตัวทีวีดิจิตอลนะครับเพราะถ้าเราดูครับในแง่ของรายได้จาก สื่อตัวรายได้จากโฆษณานะครับ drop ลดลงนะครับ 25% นะครับ ในส่วนของรายได้รวมนะครับของตัว ของสื่อคอนเทนต์นะครับก็ปรับลดลงประมาณ 25% นะครับ รายได้จากการขายสิทธิ์นะครับก็ลดลง 34% นะครับในขณะที่รายได้จากการรับจ้างผลิตนะครับก็ยังลดลงประมาณ 19% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับจะมีส่วนของรายได้ Idol Marketing นะครับซึ่งบริษัทมีการปรับกลยุทธ์มาเน้นตรงนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าก็เติบโตดีนะครับแม้ว่าจะเติบโตดีนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับถึง 53% นะครับแต่ว่าถ้าเราดูนะครับมันก็ไม่สามารถไปชดเชยในส่วนของตัวรายได้จากสื่อทีวีที่มันหายไปนะครับก็เป็นเหตุให้ในแง่ของรายได้ยัง drop อยู่นะครับเมื่อเทียบ year on year แล้วก็ Q on Q นะครับในขณะที่ตัวธุรกิจดังกล่าวนะครับของตัว Idol Marketing นะครับที่เติบโตดีนะแต่ว่า Margin มันจะต่ำกว่าธุรกิจตัวคอนเทนต์นะครับแล้วก็ต่ำกว่าธุรกิจรับจ้างผลิตนะครับก็ทำให้ในแง่ของ Margin ก็ drop ลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ไปด้วยนะครับผลประกอบการนะครับถ้าดูแนวโน้มใน Q4 นะเรามองว่าจะฟื้นตัว Q on Q นะเพราะว่าจะรายได้จากตัว Idol Marketing น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเทียบ Year on Year ยังเห็นการปรับลดลงอยู่นะครับเพราะว่าในส่วนของธุรกิจ ของสื่อนะครับสื่อทีวีเนี่ยยังเป็นทิศทางขาลงนะครับแนวโน้มใน Q4 เรามองว่ายัง drop Year on Year อยู่ฉะนั้นภาพรวมทั้งปีเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เรามีการปรับลดประมาณการทั้งกำไรทั้งปีลงประมาณ 51% นะครับเหลือ173ล้านบาทนะครับถ้าเทียบ Year on Year ก็กำไรเนี่ยลดลง 59% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับแล้วก็ปรับลดกำไรปีหน้าลงด้วย 43% นะครับปีหน้ามองว่าอาจจะเป็นการฟื้นตัวจากฐานที่ต่ำนะครับแต่ด้วยผลประกอบการโดยรวมเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดหวังไว้นะครับเพราะสื่อทีวีเนี่ยมันถือว่า drop ลงมากกว่าที่เราคาดการไว้นะครับเลยมองว่ายังไม่น่าสนใจในระยะสั้นนะครับก็แนะนำเป็นขายนะครับสำหรับตัว ONEE นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทางฝ่ายวิเคราะห์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ